วันนี้ TopTalk จะพาคุณผู้ชมไปพบกับพุทธเมตาเวิร์สที่มีบุดดาบอทคอยให้คำปรึกษาด้านพุทธศาสนา จะเป็นยังไงไปชมกันเลย ในช่วงเวลาที่ผ่านมากระแสของเมตาเวิร์สกำลังมาแรงเป็นอย่างมาก แต่จนถึงในปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าไปสู่ในโลกของเมตาเวิร์สอย่างจริงจังเสียที แต่ถ้าหากคุณเป็นคนธรรมะธรรมโม เราขอแนะนำจักรวาลเมตาเวิร์สนี้ให้รู้จัก เทราเวิร์สคือโลกเสมือนจริงที่กำลังถูกพัฒนาโดยสถาบันเพื่ออนาคตของสังคมที่มหาวิทยาลัยเกียวโต ที่จับมือกับบริษัทเทราเวิร์สซึ่งเมตาเวิร์สแห่งนี้จะแตกต่างจากที่อื่นๆ ตรงที่มีจุดประสงค์หลักคือ การนำพุทธศาสนาเข้ามาสู่โลกสมัยใหม่ คำว่าเทระในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงวัดพุทธ นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อเทราเวิร์สที่คุณได้เป็นเจ้าของวัดในพื้นที่เสมือนจริง แต่ยังสามารถใช้ชีวิตที่หลุดออกจากข้อจำกัดต่างๆ ในโลกของความเป็นจริง นั่นหมายความว่าคุณสามารถสร้างวัดรูปทรงต่างๆ และขนาดต่างๆ ได้ทั้งหมด แถมคุณยังสามารถบินไปในอากาศ ยิงแสงเลเซอร์ออกจากหน้าผากได้อีกด้วย ถึงแม้เราจะยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรก็ตาม แน่นอนว่าเทราเวิร์สถูกตั้งเป้าให้เป็นดินแดนแห่งการเผยแผ่ธรรมะแบบดิจิทัล เนื่องจากพวกเขามี AI ที่สามารถเผยแผ่พุทธศาสนาในโลกเสมือนจริง ซึ่งมีชื่อว่าบุดดาบอท บุดดาบอทเป็นระบบ AR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่นำวัตถุ สาม มิติมาจำลองเข้าสู่โลกจริง และขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึม บี อี อาร์ ที ซึ่งเป็น AI ที่ถูกพัฒนาโดย Google เวอร์ชันล่าสุด บุดดาบอทได้รับการฝึกฝนให้เรียนรู้เกี่ยวกับพระสูตรนิบาตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทและธรรมบทตำราพุทธศาสนาที่สรุปหลักธรรมและคำสอน หลักการดำเนินชีวิตที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นั่นหมายความว่าถ้าคุณถามคำถามกับบุดดาบอทคุณจะได้รับคำแนะนำตามคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่แท้จริง เซจิ คุมากาอิ ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเกียวโต กล่าวถึงแพลตฟอร์มนี้ว่าด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายทำให้ผู้คนจำนวนมากรู้สึกกดดันในโลกแห่งความเป็นจริง เทราเวิร์สโลกเสมือนจริงสำหรับชาวพุทธจะเป็นทางเลือกใหม่ ที่ผสมผสานความรู้แบบดั้งเดิม และวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน เราหวังว่าจะช่วยเยียวยา และมอบความเพลิดเพลินให้กับผู้คน ช่วยสร้างพลัง ความหวัง และสร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคมมากยิ่งขึ้น ว้าว นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหม ทั้งเทราเวิร์ส บุดดาบอท ปัจจุบันถือว่าเป็นช่วงกำลังพัฒนา และยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่ตั้งหน้าตั้งตารอ เข้าไปร่วมทดสอบเมตาเวิร์สสำหรับชาวพุทธที่แท้จริง จะเป็นอย่างไร ติดตามชมตอนต่อไป แล้วคุณผู้ชมล่ะ เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่โลกของเมตาเวิร์สแล้วหรือยัง อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม TopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ